แฟนๆจำได้ไหมคะว่าฉากไหน
จูบฉากจูบคนไหน
ใครจูบใครคะ
อ๋อกัปตันจูบไว้ครับ
จูบไว้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็คงรู้สึกดีครับ อะไรนะครับ
รู้สึกดีกันด้วย
เดี๋ยวก่อน จูบกันกี่รอบละครเรื่องเนี้ย โอ้โห
นับไม่ถ้วนครับ
โห
ฉันนั่งโหเลยทีเดียว
อันใน ในเรียน
ตอนก่อนที่จะจูบครั้งแรกครับ
เคย test กันก่อนที่จะจูบครั้งแรกด้วย test กันเองหรือ test กับผู้กำกับ
เฮ้ยเทคผู้กำกับเลยพี่
อ๋อ อ่ะคนอื่นล่ะคะเงินมีฉากที่ฟินฟินกับเขาบ้างไหมกับออกัสอะไรอย่างงี้
คงเป็นฉากที่อุ้มออกมาเข้าห้องเลย
อุ้มออกัสเข้าห้อง อุ้มทำไมอะคะ
เดี๋ยวนะแค่แค่แค่ฟังแค่เนี้ย ก็ฟินแล้วอะ
แต่คือหนูขนลุกว่า
นี่กำลังจิ้นอยู่นะว่าแบบเออเงินอุ้มออกัสเข้าห้องเออ
เออ อุ้มทำไมอะฉากนั้นเป็นอะไรไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เหมือนจะกลัวว่าเงินจะมาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยหนีออกจากห้อง
แสดงว่าเราไม่ชอบเขาเหรอ
เออไม่แน่
ไอเรื่องออกัสนี่ชอบเงินไหมคะชอบนะ
อืมชอบ อ่ะทุกคนจำฉากนี้กันได้ไหมจำฉากนี้ได้ไหมเอ่ยจำได้
ได้ไหมคะ
ครับก็คงเป็นฉากนั้นแหละแล้วก็คือแบบหนีหนีออกมาจากห้อง
ค่ะ
ใช่แล้วก็เงินก็ตามออกมา
เออ
แล้วก็ นะอุ้มอุ้มเข้าห้องเลย อุ้มไปทำอะไร
นั่นน่ะสิอุ้มไปทำอะไรอ่ะ
อุ้มทำอะไร
อุ้มเข้าห้องนี่ไปทำอะไรกันคะ
ก็อุ้มกลับเข้าห้องครับเงิน
อ่า
ประมาณนี้ ครับ
แล้วอุ้มไหวไหมเงิน
ก็ก็ตัวเบาอยู่แล้วฮะสบาย
หล่อล่ำขนาดนี้ แล้วโอกาส